เช้าเลยเหรอเนี่ย เอ้ย โอเคปะ ก็จับไม่กะไม่กะปูใจจับอยู่ตรงไหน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 
ไม่ได้เข้าเว้ย
เรามองหาใจกันหน่อยเถอะนะ ทุย จะร้องเพลงอะไรฮะ ตัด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 ไม้เลยตัดไม้โอ้โห กูตัดไม้กูตัดใบไม้วะ อุ้ยหาย อู้ เนี่ยวันนี้แหละฉันอะ ฉันคือ เจลมา16นี่โคตรเท่ ฉันยังไม่ปิดแมสละกัน ไม่ใช่แมสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ใช่แมสอ่ะ นั่นแหละแต่ฉันจะไม่ปิด เพราะฉันต้องลองหุ่นได้ นี่ เอ้ยนี่อุ้ยนี่มันแชงนี่หว่าแชงคูดดาบคิปฟอน อุ้ยนี่มันวอดไปเนมโอนนันนันนะนามะ นามะอุ้ยโจดีนามะนามะสุเด สเตซันจิทุยกูไม่ใช่ซันจิกูสตีฟ
ไม่มีใครโดนเลย
เดซันจิเฮ้ยกูไม่ใช่สตีฟเอ้ยกูไม่ใช่ว้า เอ้ยนี่ใครเนี่ยฟูจิโทระไอ้
ใครดูมั่งโหด
ทุกคน กดไคโดบุกบ้านนะไคโดงั้นเลยงั้นจะขอหาใครไคโดแป๊บ นี่ฉันต้อง อุ้ย ลูกเต่ากระจาย ทำไมมึงทำไมเสียใจ ไปแล้วไปเลยจะไปกลับมาจะบูจีทำไมมันเอ็นช้าตอนนี้ท่านผู้ชมชาวไทยเริ่มดึงแล้วตึกตำเนียบปีดับวันนี้เราจะมาเล่นในเรื่องกันต่อนะครับผมโอเคเราจะเป็นแบบ ก่อนนะ เราจะเป็นแบบคนที่เร่ร่อนอ่ะแบบไม่มีใครอ่ะ กับแต่เราขึ้นมาขาแล้วกันแล้วอุ้ย ทุกคนดูดิโคตรเท่แล้วไปเจอกันตอนที่เราได้เรือดีกว่านะเราเข้าเรื่องกันต่อนะ โอ้ยนี่ใครเนี่ย จะชื่อวันวัดเคอ จะชื่อวันวัดขาว แกสนใจจะมาเป็นลูกฉันไหมไม่อะ ก่อนอื่นแกต้องพิสูจน์ก่อนว่าแกจะเหมาะสมที่จะเป็นลูกของฉัน ก่อนเหมาะสมที่แกจะมาเป็นพ่อของฉันหรือเปล่า ตาย เว้ยเหี้ยไปแม่งทำไมมันอึดจัง ยังไงแกก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดีแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็ต้องแบบสู้แบบชีวิตจริงดิ ที่จะมาสู้งี้กับกากากไม่ได้นะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มาสิ หนวดขาวแกชื่อหนวดขาวใช่ไหมตายนี่แหละตีตี แสดงพลังให้ฉันเห็นหน่อยสิไอ้ลุงแก ได้เลยไอ้หนุ่ม ยาจ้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 า อุ้ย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  ขนาดชุดสูทขนาดนี้ยังไม่เป็นไรแต่โดฉันโดนตีหัวใจหายไปครึ่งอันนึงเลย
ไอ้วิ่งไม่ไล่ไอ้พีทยังไม่ไล่หมาไว้ยายมาเขาก็ด่า
เอ้ย ไม่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บ
ไปไหนอ่ะ
ค่ะ ขาด แป๊บหนึ่งนะเข้าเรื่องกันต่อเอ้ยเหี้ยอุ้ยกูลืมแมป เมื่อกี้ โอเคทุกคนมาตายอุ้ยแมลงหอยทาก อุ้ยเกือบแตกหรือแตกแน่เลยแล้วอีกไม่กี่หัวใจ ตายนวดเขานวดเขาตายซะอุ้ยเหี้ย
ระวังเปียกขานะ
กูต้องพุ่งเต็มแรงจ้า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 อุ้ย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 ชุดกูโถโถโถ แตกแน่ ยังไงเดี๋ยวจะสู้กับไอ้หนวดขาวยังไงดี YouTube จะอาจับอาเจิบอาเริบ อาเริบพี่อะไรล่ะ ฮะ เอ้ยหนวดขาว มันซอมบี้นะเว้ย ฉันไม่กลัว เออเออเออตายแน่กูตายแน่ เออ จะตายแน่ แกเนี่ยถึงจะเป็นสี่จักรพรรดิแต่แกก็ห้าจักรพรรดิ จักรพรรดิแกก็ล้มฉันไม่ได้หรอกโอ้ไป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  ตายแป๊บเออเออ เออเออเออ เออเออเออ เออ บอกแล้วว่าฉันเดินชนะแกได้แน่ นะสตีฟ ยื้อ
ขบไหนเล็บขบล่ะ ไหนอยู่ไหน
หนูแน่
โอ้ย
แก ไม่นะ อาคิราชัน
ตายมันน่ารัก
อย่า เชื่อ
นี้เลยเราจะโดนไม่ไหว
อาคิราชันงั้นเหรอ
เอานี่
หือ อาคิราชันไม่สามารถสู้กับใครได้
ไปงาน
ฉันจะฆ่าแก
ไปนี่มาแล้ว
อุ้ยทำไมโอ้ เออเออ เออเออ โอ้โห ฉันเอาชนะแกได้แล้ว หนวดขาว สี่
ขนมหวาน
ฉันชนะ ฉันชนะแล้ว
ใคร
ชนะแล้วใส่ชุดสูทก่อน
อ๋อลูกกระทองเหรอ
อาคีราชัน
กูไปธุระกับเขา
จึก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 
เดี๋ยวแกงให้หนูกินเย็น กินแม่กินกูกับข้าวกูไม่ได้ทำเลยกระดำเอามาให้ทุกวันทุกวัน
โอ้โห
มาให้กูอ่ะ
ฝนโอมาโตตกตก
ดำให้ไหน
กูฝนแล้วก็ต่อยโจเรมนี่แน่นี่แน่อุ้ย ต่อยต่อยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เสอะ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 
ข้าวเยอะแยะไม่กินอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรอะไร ยศ ยศอะ กูรักกูรักเชื่อ บึ๊บบึ๊บบึ๊บเป็นไรวะเฮ้ยฉันไปหาอะไรดู โอ้อะอะอะ ฉันต้อง เอาบ้านนี้ก่อน รู้สึกฉันกลายเป็นตัวร้ายไปแล้วนะ โอเคฉันเป็นตัวร้ายไปแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ๊ย
นี่แหละดำเขาแกงเองให้
แล้วใครบอกว่าแกจะชนะดูเพื่ออะไรนะ ไม่ได้แล้วนะ ขาว อุ้ยไหนเนี่ย หมดขาว อาคีราชา ยื้อ คือ ตุกตายหมดครา รารารา จะแพ้แล้วดูจะเดิน
ใส่ตู้